นักข่าวพลเมืองวันนี้ชวนไปฟังเหตุผลที่ต้องเดินหน้าพูดคุยสันติภาพเพื่อลดความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะจัดขึ้นในเวที 20 ปีทำไมต้องพูดคุยสันติภาพโดยองค์กรภาคประชาสังคมสถาบันวิชาการในพื้นที่สะท้อนบทเรียนและก็ข้อเสนอไปยังรัฐบาลให้เร่งแก้ปัญหาติดตามจากเครือข่าย CIVIC WOMEN ค่ะ
สถานการณ์ชายแดนใต้ที่กลับมารุนแรงรายวันติดต่อกันหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้องค์กรประชาสังคมหลายองค์กรและสภาประชาสังคมชายแดนใต้ต้องจับมือกับสถาบันทางวิชาการในพื้นที่คือคณะรัฐศาสตร์สถาบันสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดเวที 20 ปีทำไมต้องพูดคุยเพื่อเสนอให้รัฐบาลแก้ปัญหาแบบใช้สันติวิธีโดยใช้กระบวนการพูดคุยสันติภาพ
คิดว่ายังไงฮะผมจะชวนคุยประเด็นนี้นะครับ
เพราะมีงานทางวิชาการที่แสดงให้เห็นว่านับตั้งแต่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบในชายแดนใต้ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2547 เหตุการณ์ความรุนแรงในช่วง 9 ปีแรกเกิดขึ้นสูงมากจนเมื่อมีการพูดคุยสันติภาพอย่างเป็นทางการในปี 2556 ถึงปี 2567 เหตุการณ์ความรุนแรงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่เมื่อการพูดคุยหยุดชะงักไปสถานการณ์ก็กลับมาปะทุรุนแรงขึ้นอีกครั้ง
การพูดคุยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดช่องให้เกิดการสื่อสารกันในทางการเมืองนะคะถ้าเกิดว่ามีประเด็นปัญหาอะไรเนี่ยก็จะได้นำมาคุยกันนะคะแล้วก็สองฝ่ายเนี่ยถ้าเกิดการพูดคุยกลับมาเนี่ยก็สามารถที่จะสานต่อในการมีข้อตกลงในเรื่องของการหยุดยิงเกิดขึ้นได้นะคะในขณะที่เรายังเจรจาหาข้อตกลงทางการเมืองร่วมกันไม่ได้เนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยหยุดการต่อสู้ด้วยอาวุธก่อนเพื่อให้คนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
ปัญหาความขัดแย้งที่นี่ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางศาสนาไม่มีเรื่องแบบนั้นฮะมันเป็นความขัดแย้งระหว่างคนที่มีความคิดทางการเมืองที่มันต่างจากรัฐอยากจะแสดงออกนะครับ สิ่งที่เขาฝันสิ่งที่เขาต้องการนะครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่อยากจะแสวงหาวิธีที่จะยุติความรุนแรงเหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้แนวทางสันติวิธีผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยจะเป็นแรงหนุนแรงผลักที่สำคัญนะครับต่อการแก้ปัญหาที่นี่กล้าที่จะบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้แนวทางทางการเมืองแนวทางสันติวิธีเพื่อจะหลุดพ้นจากความรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นก้าวที่สำคัญให้ที่นี่เองเกิดสันติภาพ
ผลักดัน
ในเวทียังมีเรื่องเล่าที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของภาคประชาสังคมในการสร้างสันติภาพและความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันระหว่างชาวพุทธมุสลิมผ่านการทำงานทั้งในและนอกพื้นที่หลากหลายรูปแบบ
งานทำงานของเราเราต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันดีความรู้สึกดีๆต่อกันกลับคืนมาให้เป็นอยู่ในพื้นที่ของเราเราเลยทำตรงนี้แล้วก็ ส่งต่อให้เด็กรุ่นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้รับความรู้สึกเหมือนเราว่าณเวลานี้ก็จะมีเรื่องการเล่นกีฬาที่จะเป็นตัวเชื่อมเข้ามาอยู่ค่ะที่จะไปมาหาสู่กันอยู่เราจะใช้พื้นที่กลางตอนนี้ก็คือโรงเรียน จะเป็นที่ที่เด็กๆเข้ามาใช้กิจกรรมร่วมกันค่ะ
ในตอนท้ายเวที ประชาสังคมมีข้อเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยึดมั่นในแนวทางสันติวิธี ให้รัฐบาลแสดงเจตจำนงทางการเมืองอย่างชัดเจนในการแก้ไขปัญหา และเดินหน้าการพูดคุยสันติภาพ ส่วนประชาชนในพื้นที่ให้มีความอดทนอดกลั้นต่อกัน และให้สื่อมวลชนระมัดระวังในการรายงานข่าวสารที่จะสร้างความเกลียดชังระหว่างศาสนาและชาติพันธุ์ นักข่าวพลเมือง CIVIC WOMEN มอ.ปัตตานี รายงาน